สวัสดีครับนักเรียนที่รัก คลิปนี้เป็นคลิปที่ 10 นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องของการ หาปริมาตรและหาความจุของรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมาแล้ว นะต่อไปก็จะเป็นการหาเป็นโจทย์ปัญหา นะครับในการหาปริมาตรและหาความจุของรูปทรงสี่เหลี่ยม นะครับซึ่ง วิธีการขั้นตอนในการหาในการทำ นะครับ ก็คล้ายคลึงกันกับ ในเรื่องของการหาปริมาตร แต่เพิ่มภาระขึ้นมาก็คือเรื่องของโจทย์ปัญหา ที่นักเรียนต้องมาอ่านและทำความเข้าใจ นะครับแล้วก็แก้โจทย์ปัญหาเหล่านั้นให้ได้ นะซึ่งขั้นตอนในการ แก้ปัญหานะครับและวิธีทำโจทย์ปัญหาจะทำอย่างไร นะครับให้นักเรียนดู คลิปวิดีโอที่จะให้นักเรียนดูต่อไปนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนได้ดูคลิปวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้ทำแบบฝึก นะครับในหนังสือ นะครับเล่มแบบฝึกเล่ม2ที่เรา ใช้กันอยู่นะครับ เป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะครับ เชิญนักเรียนได้รับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับ
โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สวัสดีครับน้องๆ เจอกันอีกครั้งในชั่วโมงคณิตศาสตร์เกี่ยวกับรูปเรขาคณิตสามมิติและปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ สำหรับวันนี้พี่จะพาน้องๆเรียนรู้เรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ เดี๋ยวเราไปหาพายกับครอบครัวที่สวนสัตว์น้ำกันนะครับ ตามไปดูพวกเขากันเลยดีกว่าครับ ว้าว ข้างในนี้ใหญ่จังเลยนะครับ สัตว์น้ำก็เยอะแยะไปหมดเลย ใช่แล้วลูกพาย เอ แล้วลูกพายรู้ไหมเอ่ยว่าในนี้จุน้ำได้เท่าไร ผมเห็นเขาเขียนอยู่ตรงทางเข้าว่าสวนสัตว์น้ำนี้สามารถจุน้ำได้มากกว่า4 ล้านลิตรครับ ใช่แล้ว พ่อก็เห็นเหมือนกัน แล้วลูกจำสูตรการหาปริมาตรและสูตรการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากได้ไหม พอจำได้ครับ การหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก พิจารณาจากความกว้าง ความยาว และความสูงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก ดังนั้น ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง หรือเขียนย่อๆว่า ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูง และการหาความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เป็นการหาปริมาตรภายในของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากที่กลวง ดังนั้น ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้าง คูณความยาว คูณความสูง หรือเขียนย่อๆว่า ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับ กว้าง คูณยาว คูณสูงครับ เก่งมากครับลูกพาย
แต่ตอนนี้แม่ว่าเราไปให้อาหารปลาทางโน้นกันก่อนดีกว่าจ้า
ทางโน้นมีที่ให้อาหารปลาด้วยเหรอครับ ไปเลี้ยงปลากันดีกว่าครับ พาย ดูถังใส่อาหารปลานั้นสิลูก เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 30 เซนติเมตร ยาว 30 เซนติเมตร สูง 50 เซนติเมตร พายบอกพ่อหน่อยสิครับว่า ถังใส่อาหารปลานั้นมีปริมาตรเท่าใด ไม่ยากเลยครับ พายสามารถหาปริมาตรของถังใส่อาหารปลาได้จากสูตรการหาปริมาตรครับ จากสูตรปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ถังใส่อาหารปลามีความกว้าง 30 เซนติเมตร ความยาว 30 เซนติเมตร และความสูง 50 เซนติเมตร ฉะนั้นถังใส่อาหารปลามีปริมาตรเท่ากับ 30 คูณ 30 คูณ 50 ลูกบาศก์เซนติเมตร จะได้เท่ากับ 45,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ดังนั้นถังใส่อาหารปลามีปริมาตร 45,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับพ่อ ถูกต้องเลย ไหนๆพ่อก็ถามเรื่องการหาปริมาตรแล้วหนึ่งข้อ พ่อจะถามอีกสักข้อนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปเดินดูปลาฉลามกัน พายหาปริมาตรของกล่องกระดาษทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้บ้างนะพาย กล่องกระดาษทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 25 เซนติเมตร ยาว 60 เซนติเมตร สูง 45 เซนติเมตร กล่องกระดาษมีปริมาตรเท่าใด พายลองทำดูนะลูก ได้ครับคุณพ่อ เนื่องจากกล่องกระดาษนี้มีความกว้าง 25 เซนติเมตร ยาว 60 เซนติเมตร ความสูง 45 เซนติเมตร จากสูตรปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ฉะนั้นกล่องกระดาษมีปริมาตรเท่ากับ 25 คูณ 60 คูณ 45 ลูกบาศก์เซนติเมตร ซึ่งเท่ากับ 67,500 ลูกบาศก์เซนติเมตรครับ ถูกต้องจ้ะลูกพาย คุณพ่อครับ แล้วสระน้ำนี้ล่ะครับพ่อ สระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้กว้าง 20 เมตร ยาว 50 เมตร ลึก 1.8 เมตร เมื่อใส่น้ำเต็มสระ ปริมาตรของน้ำในสระจะเป็นเท่าใดครับพ่อ ข้อนี้ก็ไม่ยากนะลูก ลูกลองทำเองเหมือนข้อที่ผ่านมานั่นเลย เนื่องจากสระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากมีความกว้าง 20 เมตร ความยาว 50 เมตร ลึก 1.8 เมตร จากสูตร ปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ฉะนั้นสระน้ำนี้มีปริมาตรเท่ากับ 20 คูณ 50 คูณ 1.8 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งเท่ากับ 1,800 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นสระน้ำมีปริมาตรเท่ากับ 1,800 ลูกบาศก์เมตร เก่งมากเลยครับลูกพาย ถ้าอย่างนั้นเราเดินไปดูปลาฉลามทางโน้นกัน ครับคุณพ่อ ระหว่างที่พายกับครอบครัวไปดูปลาฉลามกัน พี่มีกิจกรรมมาให้น้องๆได้ลองทำดูนะครับ ไปทำกันเลยครับ จงเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุด ข้อ 1 แท่งไม้ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก กว้าง 3 เซนติเมตร ยาว 4 เซนติเมตร สูง 5 เซนติเมตร แท่งไม้มีปริมาตรเท่าใด เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆ ได้ทบทวนกันไปบ้างแล้ว ต่อไปเราไปดูพายกับครอบครัวกันต่อว่า พวกเขาจะมีอะไรสนุกๆให้คิดให้ลองทำกันอีกบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ คุณพ่อครับ ตรงโน้นมีตู้ปลาเต็มไปหมดเลยครับ
เราไปดูตู้ปลาทางโน้นกันต่อดีไหมจ๊ะ ดูสิ มีปลาสวยๆเต็มไปหมดเลย
ดีครับ เอ คุณพ่อครับ ตู้ปลานี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับ ใช่แล้วครับลูกพาย เอ ลูกพาย พ่อจะลองประมาณขนาดของตู้ปลาใบนี้ แล้วพ่อจะถามปริมาตรของตู้ปลาตู้นี้ดูนะ ได้ครับคุณพ่อ ถ้าตู้ปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบนี้ วัดได้ กว้าง 10 เมตร ยาว 25 เมตร สูง 5 เมตร ตู้ปลามีความจุเท่าใด ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง ตู้ปลามีความจุเท่ากับ 10 คูณ 25 คูณ 5 ลูกบาศก์เมตร จะเท่ากับ 1,250 ลูกบาศก์เมตร ดังนั้นตู้ปลามีความจุ 1,250 ลูกบาศก์เมตรครับ เก่งมากครับลูกพาย
ดูปลาตู้นี้สิ สวยจังเลยลูกพาย
โอ้สวยจริงๆด้วยครับ คุณแม่ครับทางโน้นมีบ่อเลี้ยงปลาด้วยครับเราวิ่งไปดูกันดีกว่า ว้าว บ่อปลาใหญ่จังเลยตรงนั้นมีป้ายบอกขนาดบ่อด้วยครับ บ่อปลาทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง3เมตรยาว7เมตรลึก4เมตร เอลูกพายครับบ่อปลามีความจุเท่าใดครับพาย ความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูงหรือความลึก บ่อปลามีความจุเท่ากับ3คูณ7คูณ4ลูกบาศก์เมตรจะเท่ากับ84ลูกบาศก์เมตรดังนั้นบ่อปลามีความจุ84ลูกบาศก์เมตรครับ ใช่แล้วเพราะปลาที่เขาเลี้ยงในนี้เป็นปลาน้ำลึกและต้องจัดบ่อเป็นเหมือนธรรมชาติจึงต้องสร้างบ่อที่มีขนาดใหญ่นั่นเอง เอาล่ะนี่เราก็เดินมาสุดทางแล้วพ่อว่าเราต้องกลับบ้านแล้วล่ะ ได้ครับวันนี้สนุกมากเลยครับได้ความรู้อีกด้วย ขอบคุณคุณพ่อกับคุณแม่มากเลยนะครับ ครับลูก เอาล่ะครับน้องๆวันนี้ก็ได้รับทั้งความรู้และความสนุกสนานอย่าลืมกลับบ้านไปทบทวนทำความเข้าใจซ้ำอีกรอบนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่จะสรุปให้น้องๆฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ปริมาตรหรือความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากหาได้จากผลคูณของความกว้างความยาวและความสูงของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้น หรือการหาปริมาตรหรือความจุของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้างคูณความยาวคูณความสูง เป็นยังไงบ้างครับน้องๆได้ฟังสรุปกันไปแล้วแต่อย่าลืมนะครับว่าการทบทวนและทำความเข้าใจด้วยตัวเองนั้นยังสำคัญกว่าและก่อนที่เราจะจากกันวันนี้เราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวพร้อมๆกันก่อนเลยครับ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จงเลือกคำตอบที่ถูกที่สุด ข้อ 1 กล่องกระดาษทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง4เซนติเมตรยาว6เซนติเมตรสูง2เซนติเมตร กล่องกระดาษมีปริมาตรเท่าใด เป็นยังไงบ้างครับน้องๆไม่ยากเลยใช่ไหมครับให้น้องๆกลับบ้านไปทบทวนเนื้อหาบทเรียนทำความเข้าใจแต่อย่าเครียดจนเสียสุขภาพนะครับ สำหรับวันนี้พี่ต้องกลับไปพักผ่อนไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ